คุณกำลังชม Lord Dark TV
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงนั่งดากคุย
ครับกับพี่กับพี่ตั้ม
กับ พี่ตั้มไพฑูรย์ทองคำ
ครับผม
ครับ
ที่ปรึกษาสโมสรการท่าเรือ
ครับ
เป็นไงพี่ใกล้จะเปิดฤดูกาลละ ยี่สิบสาม นี้
ก็ตอนนี้ทางด้านผู้เล่นนะครับ ก็คิดว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
นะครับ ขาด ต่างชาติที่มาเทสอีกสักตำแหน่งสองตำแหน่งคิดว่าถึงวันที่ ยี่สิบสาม น่าจะลงตัว
อืม
มอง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 ตำแหน่งไหนไว้พี่
เอ่อที่ตอนนี้ที่มองก็คือตัว มิดฟิลด์ตัว playmaker กับตัว ศูนย์หน้าหน้าเป้า
แล้วพวกความพร้อมของสภาพแวดล้อมสนงสนามอย่างเงี้ยพี่
สนามอ่าตอนนี้เราก็พยายามปรับปรุงนะครับตามที่
ครับ
ที พี แอล มาตรวจไอ้ส่วนไหนที่เราต้องปรับปรุงเราก็ก็กำลังดำเนินการนะครับ ปรับปรุงตามที่ ที พี แอล ก็กำหนด
มีพวกพิธีกรพิธีกรสนามอะไรเงี้ยขาดขาดไหมพี่
พิธีกรสนาม ก็ที่เราใช้ประจำอยู่ก็
เริ่มหางาน
คุณแป๊ะไพโรจน์กิ่งแก้ว
อ๋อพี่พี่ไพโรจน์กิ่งแก้ว
นะก็ยังเป็น ยังเป็นพิธีกรประจำโดยส่วนตัวก็สนิทกัน
เอาจริงพี่ถามจริงในฐานะพี่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยตกชั้นห้าทีมเครียดไหมพี่เครียดไหม เมียแบบเมียว่าไหมครับ
เมีย
เครียดแบบ
ว่าพอดีเมียเป็นพนักงานท่าเรืออยู่
<laughs>
ก็ เอารายการเฮฮาก็เลยจากที่จากที่ไม่มีลูก
ครับ
ครับ
เมื่อก่อนเป็นประธานสหภาพไอ้เครียดไหมกับประธานสหภาพ
เครียดน้อยกว่านี้
เออยิ่งไม่มีลูกไปใหญ่เลย พอรายการเฮฮาก็เลยฝ่อไปเลย มาทำทีฟุตบอลฝ่อว่ะเป็นประธานสหภาพอีกโอ้โหเลย
พี่คิดว่าเลขเลขเลขอะไรที่พี่พี่อยากจบตั้งเป้าว่าเลขเก้า
เลขเก้า เออเพราะมันจะได้พาเราก้าวรอดไปอยู่ปีเออเลขเก้าเลขเก้า
อ๋อ มีมี ดวงเดิมเข้ามาเกี่ยวข้องหน่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ต้องมีเคสนิดหน่อย ต้องมีเคสนิดหน่อยคนไทยต้องมี
เออ
อะไรนิดหน่อยฮะ
พี่คิดว่าสมมติพี่เป็นนักเตะสมัยเนี้ยพี่ว่าพี่ได้
เงินเดือนเท่าไหร่
เงินเดือนเท่าไหร่อ่า
ก็ต้องมีแสนน่ะพี่ว่านะ
<laughs> แสนสาหัสหรือแสนบาทหรือไงพี่
และ และและและยุคและยุคปัจจุบันอันนี้แสนแสนเยอะไหมพี่แอบกระซิบถามนิดนึง
แสนเยอะไหมแสนเยอะนะพี่
ในใน
ใน
ว่า
ในในท่าเรือนะ
ท่าเรือ
โหหลายตัว
พี่ว่าเฟิร์มไหม
เนี่ยพี่เคยคุยกับทาง ที พี แอล พวกนักบอลรุ่นพี่ๆหลายๆท่านก็เคยเจอคุยกันถ้าการบริหารจัดการอย่างนี้นะขนาดเงินรางวัลน่ะรองแชมป์ปีแล้วเนี่ยเพิ่งไปรับเช็คเมื่อวานเองจะเปิดเลขอยู่ แล้ว แล้วนักบอลมันก็ทวงไง บอสได้ยังต่างชาติที่เราไม่เอาเขาก็บอสได้ยังได้ยังเราบอกไม่โกงหรอกสิงห์ท่าเรือรับรองได้รุ่นนี้เรื่องเงินเนี่ย
เออ เออ
อันนี้ Thailand Style ครับ
อืม
แล้ว บอกเด็กไปสามล้าน
มันกลายจะเป็นผิดคำพูดไปซะอีก
พอไปรับเราก็ถามเฮ้ยทำไมมันมันเหลือสองล้านน่ะเขาบอกอ๋อไอ้ที่เขียนสามล้านพิมพ์ผิดตั้งแต่ปีแล้วแล้ว
<laughs> นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
การบริหารงานดูดิ
ขอขอสามคำ
เออ
ให้กับเหตุการณ์นี้หน่อย
กูงงว่ะ
<laughs> เนี่ยสามคำแล้วกูงง
กูงงว่ะสามคำนะได้ลงเลย
สุดท้ายผมให้พี่ตั้มฝากไว้หน่อยตั้มอยากจะพูดถึงแฟนบอลหรืออยากจะพูดถึงสมาคมหรืออยากพูดเอออยากพูด
เอาสมาคมก่อนไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟุตบอลหรือ ที พี แอล เนี่ยคุณต้องพัฒนาตัวคุณให้เป็นมืออาชีพด้วย
อ่า
ในการบริหารผมฝากตรงนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
กรรมการใจคุณเนี่ยอยู่ตรงกลางพอหรือเปล่าไม่ใช่เป่าเจ็ดสิบเพราะคุณขอมา คุณพลาดเพราะคุณตั้งใจมาพลาดผมไม่ให้อภัยคุณ
ท่าเรือโดนบ่อย
ถูกไหมครับ
เรานักเรานักบอลเราดูออกด้วย
บ่อย บ่อยเพราะมันมีปัจจัยอะไรที่ตัวผมเองเนี่ยแหละ ไม่ไม่ทำตามนั้น
<laughs>
เริ่มต้นยังไม่ทันการแข่งขันเลยมึงจะให้กูโกงคู่ต่อสู้แล้วเหรอ
อ่า
นิสัยสิงห์ท่าเรือนิสัยผม่ไม่มี
ใช
ใช่ใช่
ถ้าสิงห์ท่าเรือจะชนะ
ต้องชนะด้วย
ต้องชนะ
ในเกม
ด้วยฝีมือ
ครับ
ด้วยสปิริตผมลงทุนมาเกือบร้อยล้านผมต้องมาแพ้แค่นกหวีดคุณอันเดียวไม่ได้เป่ากู้ชาติด้วยมาเป่า ใช่ไหมมาเป่าให้ผมวายวอดอย่างเงี้ยผมรับไม่ได้ไงยังมีหน้ามาบอกเราชัวร์ไปดูเทปเนี่ยชัวร์
สักสักฝุ่น ชัวร์
สุดท้ายพี่พูดถึงแฟนบอลที่เขาตั้งความหวังไว้กับปีนี้หน่อยพี่
อ่า
เรามีความตั้งใจ
ครับ
เรามีความมุ่งมั่นผมผมผมดูตัวนักบอลแล้วคิดว่า เราน่าจะทำได้ไม่ต้องไปดิ้นรนหนีตกชั้นและเบอร์เก้าที่ผมเป็นเบอร์ประจำตัวผมเนี่ยผมคิดว่าผมทำได้
ถ้าสมมติปีนี้ทำได้กี่ปีแชมป์พี่
กี่ปีแชมป์ อันนั้นต้องผู้บริหารใหม่แล้วเพราะผมคิดว่า
<laughs>
ผมจะทำแค่ปีนี้นะจริงๆจะทำปีเดียวด้วยซ้ำนะ
เอ้า เอาเหรอครับ
ปีเดียวเนี่ยทำขึ้นให้เห็น
ครับ
อ่า
แล้วทำอยู่ให้ดู
อ๋อ
อ๋อ
ทำขึ้นให้เห็นว่าวิธีทำขึ้นทำยังไงและจะทำอยู่
ทำอยู่
ในไทยลีกทำยังไง
เนี่ยครับนั่งดากคุยกับพี่ไพฑูรย์ทองคำหรือพี่ตั้มนะครับที่ปรึกษาสโมสรสิงห์ท่าเรือ
ครับ ครับ
เราสองคนก็
ขอขอขอบคุณพี่ตั้มมากๆครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ร้านหมูทอดเจ๊จงเจ๊จงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลายคนอาจงงว่าเรามาทำไมมากินข้าว
มากินข้าวอ่าไม่ใช่ เห็นข้างหลังก็รู้นะว่ามาทำอะไร
ใช่ครับคือเจ๊จงเนี่ยเป็นแฟนพันสิงห์นั่งโซนดุด้วย
อืม โซนสี่โซนสี่
กรรมการอันเนี้ยโค้ดอัพหน้าเจ๊ไปเลยเวลามีเรื่องเนี่ยแหละ
คือคือเจ๊จะบอกว่า เฮ้ย เอาเลยเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมถึงเจ๊ เลือกเชียร์สิงห์ท่าเรือ
คือคือจริงๆเราเป็นเด็กที่นี่มั้งคะเด็กคลองเตยใช่ป่ะแล้วพอดีแบบว่า มันก็จะเป็นกิจกรรมอันหนึ่งในครอบครัว เวลาบอลแข่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไปกันทั้งบ้าน
อ๋อ ไปเยือนไปปะ
ไปนะ ปีที่แล้วที่เราไปอยู่ดีหนึ่งนี่มีอยู่แมตช์เดียวที่ไม่ไปคือตราดนอกนั้นไปหมดไปกระบี่ภูเก็ต
ยอด
ระยองไปไหมเจ๊ระยอง
อะไร
เอฟ ซี
ไปหมดไป
ที่เขาเป็นข้อครหากันนะ
นั่นแหละเจ๊ด่าแม่งยับไอ้ไม่ใช่
ตัวไหนเจ๊ภูมิใจสุดเนี่ย
ทุกตัวที่อยู่ตรงนี้ ถามว่ามีมากกว่านี้ไหมบนห้องมีเยอะ แต่ว่าถ้าจะให้มาแขวนทั้งหมดอะคือแบบก็รักอะเนาะ
เจ๊ซีกับใครสุด
ก็จริงๆทุกคนนะเพราะว่าเวลาเด็กๆมาซ้อมหรือมาอะไรอาจเออแวะมาก่อนมากินบางคนก็เข้าไปเมาส์กันอยู่ในห้องอะไรกับเจ๊อย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็
อืม เมาส์ก็อยู่ในห้องกับเจ๊ด้วยนะครับ
นะคะไปไปคิดกันเอาเอง
<laughs> ปีนี้เจ๊ว่าไงท่าเรือตกกับการตกห้าทีม
เนาะ ไม่ทีมฉันไม่ตก
ผมรู้แล้ว
พอแล้ว ใจเย็นตอนนี้เจ๊เพิ่งขึ้น
ยังไงก็ต้อง เอ่อ ต้องอยู่ตัวเลขตัวเดียวอ่ะ
อ่า
นะ
อีกคำถามหนึ่งสุดท้ายโซนซีดุจริงไหม
ไม่จริงค่ะโซนซีน่ารักนะ
เจ๊ยิ้มแล้วขนาดนี้แล้ว
นะ
ผมก็เคยมานะ
ลองลองไปสัมผัสดูลองไปสัมผัสดูที่เขาพูดอะเขาหลอกกัน
อ๋อ
ก็ลองดูนะคะลองลองเข้าไปอยู่ในสนามดูแล้วไปดูว่าพวกเราเชียร์กันยังไงแล้วทำไมพวกเราถึงถึงต้องไปเชียร์ลองดูนะคะคนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้
ก่อนไปเชียร์สิงห์ท่าเรือแวะมาเจ๊ก่อนนี่อยู่เจ๊เจ๊อธิบายทางให้หน่อยหน่อยไหม
ถ้าสมมุติว่าจากสนามบอลท่าเรือตรงมาตรงมาเสร็จปุ๊บเราก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมา
ผมว่าผมว่างงตรงมาเสร็จปุ๊บนี่แหละ
โลตัส โลตัสพระรามสี่เลยค่ะเจอเจ๊จงแน่นอนค่ะ
เออโลตัสจำโลตัสไว้อย่างเดียว
มันมันจะมีโปรอย่างนี้ด้วยนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นวันแข่งใส่เสื้อสิงห์ท่าเรือมากินข้าวนะคะเฉพาะวันแข่งนะคะ
อ๋อ
ถ้าถ้าแบบนี้นะคะเราแถมโค้กฟรีหนึ่งชุด
อ๋อ วันนี้ไม่ได้เจ๊
ได้วันนี้เลี้ยงข้าวฟรีก็ยังได้เลย
ไปครับ
สบายใจแล้วกัน
เจ๊จงครับหมูทอดเจ๊จงครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
คุณกำลังชม lord dark tv ค่ะ